เสน่ห์ของภูเก็ตนั้นคือธรรมชาติมีทั้งชายหาด น้ำทะเลใสและภูเขาอันงดงามค่ะ นอกจากนี้แล้วภูเก็ตยังมีมิติของประวัติศาสตร์ มีอดีตอันรุ่งเรืองของเมืองแร่ดีบุก ผ่านย่านชุมชนเก่าแก่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของไทยระดับโลก สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ คนไทยหลายคนอาจไม่ทราบว่าภูเก็ตมีชุมชนขนาดใหญ่ของชาวต่างชาติ ที่ไม่ใช่รัสเซียซ่อนอยู่ใจกลางเมือง ชุมชนพม่าแห่งนี้เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ค่ะ และมีหลายอย่างที่อาจเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศไทย คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จักชุมชนแห่งนี้และวิถีชีวิตของพวกเขา เป้าหมายหลักที่จะพาไปดูในวันนี้ ได้ผ่านมุมมองของยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติ
Today's video we're gonna see the biggest slum of Phuket. I know you might be surprised to hear that there are slums in Phuket.
คุณแกบบี้เป็นยูทูบเบอร์ผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยวค่ะ เขาขับรถจักรยานยนต์ท่องเที่ยวไปทั่วโลก ช่องของเขาชื่อ Life with Gabby เป็นช่อง YouTube ที่พาผู้ชมท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ นำเสนอความจริง ความสวยงามของสถานที่และผู้คนค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เขาจะพาเราไปชมชุมชนใหญ่ของแรงงานพม่าในเมืองภูเก็ต เป็นการเปิดโลกให้เราได้เห็นว่ามีสลัมพม่าในภูเก็ต พวกเขาดิ้นรนมีชีวิตอยู่กันอย่างไร
ก็จะจามน้ำโตกูจาม
18 year.
18 years.
Yes.
Okay.
The mother is take off the crab, clean the crab.
Mm-hmm. Clean the crab. She.
Yeah.
Ah, okay.
And father is clean the road or like this.
Ah, yeah.
หอดเปอมันเนยมาจ่า
Eight people here.
8 people. Okay.
โลนึงมีแบกันเลย
And they work only two people.
Okay.
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นสามคน three people sleep here, her and her little brother and another sister เนาะ and mother and father sleep here. แล้วก็
Okay.
inside another people.
เกินเตอ
โอเค
This is the kitchen. Kitchen. <laughs> Ah, it's on the river here. And they are literally on the water. Some of these families earn as little as 300 baht per day, which is around 9,000 baht per month. And with this salary, they have to maintain their entire family and also pay the rent.
ท่านผู้ชมคะ ภูเก็ตมีสลัมอยู่ 20 แห่ง และสลัมแห่งนี้เป็นชุมชนแรงงานพม่าที่ใหญ่ที่สุดของภูเก็ตค่ะ ผู้อยู่อาศัยทั้งหมดเป็นคนพม่า พวกเขาอยู่ในบ้านที่สร้างติดทะเลและไม่ใช่เพิงชั่วคราว อยู่กันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ บ้านแต่ละหลังให้เช่าเดือนละ 3,600 บาท รวมค่าน้ำค่าไฟฟ้าแล้วค่ะ อยากให้ผู้ชมเห็นว่าใจกลางเมืองภูเก็ตอันศรีวิไลมีแบบนี้นะคะ พวกเขาอยู่กันอย่างแออัด คนในชุมชนนี้มีงานทำคือการรับจ้างใช้แรงงาน มีรายได้ที่ไม่สูงค่ะ จนไม่สามารถหาที่อยู่ที่ดีกว่านี้ได้ การจะมาถามพวกเขาว่า ได้ดูแลทะเลบ้างไหม ทิ้งขยะถูกที่ไหม เป็นคำถามที่ห่างไกลตัวมากๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่สนใจค่ะ เห็นไหมคะว่า มีการสร้างบ้านติดทะเล ทำอาหารซักผ้า และอาบน้ำลงในทะเล เมื่อมาอยู่รวมกันมากๆ ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม จะเห็นขยะเต็มไปหมด น่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปตรวจสอบดูแล เพื่อภาพพจน์ที่ดีของภูเก็ตและของประเทศไทย สลัมแห่งนี้มีขนาดใหญ่ มีเด็กในชุมชนมาก จึงมีโรงเรียนเป็นอาคารสีฟ้า เรียกกันว่าศูนย์การเรียนรู้และฝึกอาชีพ มีครูใหญ่เป็นคนพม่านะคะ เธอบอกว่าอยู่ที่ภูเก็ตมานาน 24 ปีแล้ว ศูนย์นี้อยู่ห่างจากสลัมเพียง 300 เมตรเท่านั้นค่ะ เด็กๆสามารถเดินมาเรียนได้ รับนักเรียนอายุตั้งแต่ 5 ปีถึง 18 ปี มีการสอนภาษาอังกฤษและสอนวิชาชีพ เพื่อให้เด็กมีทักษะไว้ทำงานได้ ทุกคนเรียนฟรีและมีอาหารกลางวันฟรีค่ะ โดยการสนับสนุนของมูลนิธิกูดแชฟเฟิร์ดหรือคณะภคินีศรีชุมพาบาล ซึ่งเป็นมูลนิธิที่รับเงินบริจาค ท่านผู้ชมคะ เมื่อการศึกษาคือบันไดสู่การมีชีวิตที่ดี เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ในทุกสังคม แรงงานพม่าชุมชนนี้ แม้จะมีรายได้น้อย มีโอกาสเลือกน้อย ต่างสนับสนุนให้ลูกหลานเข้าเรียนในศูนย์นี้ค่ะ เพื่อหวังให้ลูกมีอาชีพในอนาคต ไม่อยากส่งต่อความยากลำบากแก่ลูกหลาน มีเด็กล้นศูนย์ถึง 395 คนค่ะ ทั้งที่ศูนย์แห่งนี้รับเด็กได้สูงสุด 150 คน เราจะเห็นพวกเด็กๆสนุกสนานกับกิจกรรมการเรียน ในห้องเรียนที่มีเครื่องปรับอากาศ มีอาสาสมัครต่างชาติมาช่วยทำงานที่นี่หลายคน
I'm from Myanmar. I came here actually since 2000.
Nan is the head teacher of the Good Shepherd Foundation, and she's not the only person from Myanmar. All the people living in the slums that we're gonna visit soon are actually from Myanmar, and all the students of the foundation as
1A. Yes. This is to be the student around 30 children here. We do not have the classroom enough, also teachers not enough, education program, healthcare program, and also we have a child protection program, vocational skill training program. Yes, we focus this one to give the opportunity to these children.
ภูเก็ตไม่ใช่จังหวัดที่ติดกับพม่า แต่มีแรงงานพม่าเข้ามาทำงานจำนวนมากค่ะ โดยผ่านเข้ามาทางจังหวัดระนอง ปัญหาความขัดแย้งและการเมืองในพม่าที่มีมายาวนานหลายสิบปีทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ ไม่มีงานทำ ผลักดันให้คนพม่าพยายามเข้ามาที่ประเทศไทย เพื่อหาโอกาสในการมีงาน มีเงิน และมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า มีแรงงานต่างชาติจำนวนมากในภูเก็ตค่ะ เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงมีงานมาก ปัจจุบันมีแรงงานต่างชาติอยู่ในภูเก็ตกว่า 100,000 คน ทั้งพม่าเวียดนาม เขมรและลาว แต่มีแรงงานพม่ามากที่สุด พวกเขายินดีทำงานหนักในงานที่คนไทยไม่อยากทำค่ะ และอีกหลายงานที่คนไทยไม่สนใจทำ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานในอุตสาหกรรมประมง คนในชุมชนนี้มีทั้งแรงงานถูกกฎหมาย และมาอย่างผิดกฎหมายนะคะ พวกเขามาสร้างชุมชนขนาดใหญ่แบบนี้ เสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศไทย จึงขอขอบคุณคุณแกบบี้ที่นำเสนอให้คนไทยได้ทราบ
Every day to all children.
For free or they have to pay?
For free lunch. Yeah. Yes, today we will have chicken salad. They make a salad. Yeah. 320 and then yes, 300. Yes, staff also. Yeah. Yeah. Also the volunteer helping here too. <laughs> Message.
ท่านผู้ชมคะ ความจำเป็นในเรื่องแรงงานต่างชาติในเมืองอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวมีแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีแรงงานต่างชาติ อุตสาหกรรมบางอย่างก็คงหยุดชะงักลง ทุกวันนี้หลายๆธุรกิจในเมืองที่มีการประมงและอาหารทะเลสดล้วนพึ่งแรงงานพม่า เนื่องจากอาชีพนี้คนไทยไม่นิยมทำนะคะ พวกเขาหลั่งไหลเข้ามาทำงานในไทย รวมทั้งภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีแรงงานขั้นต่ำสูงที่สุดในประเทศ คือวันละ 400 บาทค่ะ ส่วนหนึ่งมาแบบผิดกฎหมาย แนวโน้มดูเหมือนจะมากขึ้นมากขึ้น แน่นอนค่ะว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องมีส่วนในการรับผลประโยชน์ ปัญหาที่เกิดขึ้นกลายเป็นความรับผิดชอบของคนไทยทุกคน หวังว่าจะมีทางการไทยเข้าไปตรวจสอบนะคะ เพื่อส่งผลดีต่อภาพพจน์ที่ดีของภูเก็ตและประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการตากปลาและเลี้ยงไก่ไปด้วย เป็นไปได้ค่ะว่าไก่อาจถ่ายบนที่ตากปลาบริเวณชุมชนที่อยู่ติดทะเล แต่ไม่รักษาพื้นที่มีขยะเต็มไปหมด ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกระดานคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ